เมื่อเทศกาลปีใหม่มาถึง หลายคนถือเป็นโอกาสในการเริ่มต้นทำงานใหม่ และดำเนินชีวิตใหม่สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ด้วยความตั้งใจนั้น ย่อมไม่มีปัญหาว่าจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่สำหรับบางคนนั้น เขาไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่แล้วกลับมีบางเหตุปัจจัยมาบีบคั้นให้ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นต้นว่าอาจตกงานตอนท้ายปีจึงจำเป็นต้องหางานใหม่ อาจหย่าร้างตอนท้ายปีจึงต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงสอนเสมอว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของทุกสิ่งทุกอย่าง สมกับที่พระองค์ตรัสว่าสัพเพธัมมาอนิจจา อันแปลว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงล้วนมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ถ้าเราตระหนักในสัจธรรมที่กล่าวมาเมื่ออนิจจตามาถึงจึงไม่ตกใจ ไม่กังวลและไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ผู้ที่วางใจให้ตรงกับสัจธรรมได้ เขาจะไม่หวั่นไหวเมื่อความจริงมาเคาะประตูแห่งชีวิต